เป็นเทพเจ้าหลวงพ่อเพชร สมภารเงินสมภารทองสมภารเพชรนำนะครับ นำประทักษิณรอบอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการบูชาพระคุณ ประกอบด้วยคุณตาอินสุขรอด ยายอ่อนสุขรอดแม่อุบลสุขรอด พ่อบุญมีศรีสัง อยู่ใกล้กันนี่ไม่รู้จะทะเลาะกันหรือเปล่านะไม่เป็นไรเขาก็รักกัน ตอนอยู่ก็อาจจะ ขัดเคืองกันบ้างแต่พอล่วงลับดับไปแล้ว และก็นางสาวสุภาสวัสดิ์นางสาวสุภาพรเกศสวัสดิ์ อันนี้นามสกุลคุณตาคุณยายของท่านพระครู สุภาพรน้องแม่โอ้อยู่กันน้องสาวแม่อยู่กันเป็นญาติผู้ใหญ่ทั้งหมด อยู่ที่นี่เป็นเหมือนพระปรางเหมือนพระเจดีย์เหมือนพระธาตุ อยู่รอบตีศูนย์เลย อันนี้ไว้การฟ้าผ่า อันนี้ยอด รอบละ100 ล้านรอบละ100 ล้านลูกหลานรวยทุกคนไม่จนแน่นอน เสร็จแล้วก็จะได้บรรจุรับโอ้ดีแล้วเวลาสงกรานต์ก็มาทำบุญ แจกเอาจุดคนละดอกคนละดอกญาติพี่น้องนะคนละดอกดอกละ100 ล้าน ถ้าร้อนก็ เอามหานิวอมหน่อยอมไฟหน่อยมันสินะพ่อแขก แจกทุกคนเลยคนละดอกคนละดอกหนึ่งดอกบอกถึงพระคุณยิ่งใหญ่พ่อแม่เป็นพระเอกเป็นพระเอกนางเอก พ่อแม่เป็นพรหมจตุรพักษ์พิทักษ์ลูกเป็นพรหมจตุรพักษ์พิทักษ์ลูก ท่านสอนให้รู้ผิดรู้ถูกเป็นครูใหญ่ เป็นพระอรหันต์ทองคำผ่องอำไพเป็นผู้ให้ให้ให้ชัยนิพพาน ที่ท่านก็อธิธาตถือว่าเป็นเงินเป็นทองเป็นอัญมณี นะครับเป็นอัญมณีความศักดิ์สิทธิ์พ่อแม่นี่เหมือนเพชรดีมณีแดง เขียวใสแสมรกตเหลียวใสสดกุศลธรรมแดงเจกับโกเมนเอกสีหมองเป้ง